สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแล้วนะคะ หลังจากหายไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ พอดีติดงานนะคะ ก็ มีคนเข้ามาสอบถามบอกว่าเรื่องหนึ่งเลยเวลาเราดูดวงเนี่ย สิ่งที่คนเขาชอบมาถามเรื่อยๆ เหมือนบางทีก็ถามถึงตัวเอง หรือบางทีก็ถามถึงคนอื่นนะ คือถามบอกว่าเป็นคนยังไง คือบางคนก็บอกว่าอยากรู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง หรือบางคนเนี่ย ก็บอกว่าดูดวงแล้วแบบว่าบางทีเจ้าชะตาเขาก็มาถามว่าเป็นคนยังไง หนูก็ไม่รู้จะอ่านยังไงว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างนั้น ก็เลยแบบเออเข้าใจ เข้าใจตรงที่แบบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ว่ามันเป็นยังไง คือต้องบอกว่า ไพ่ยิปซีเนี่ย ถ้าถามบอกว่ามันบอกมันบอกไหมว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไงเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าบางคนจะเจอปัญหาใช่ไหมคะว่า ในไพ่เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนไปทุกครั้งใช่ไหมคะเปลี่ยนไปทุกครั้งมันก็จะทำให้ทุกคนไม่รู้ว่าเออจริงๆแล้วคนคนนั้นเป็นคนยังไงซึ่งในความเป็นจริงอ่ะในขั้นต้นเนี่ย เราดูที่ตำแหน่งที่หนึ่งเขาก่อนก็ได้เหมือนกับว่าเวลาเราดูไพ่ใช่ไหมคะถ้าเกิดเปิดสิบใบก็ดูใบที่หนึ่ง มันจะแบบโชว์ว่าตอนนี้ energy ของเขาเป็นยังไงคือเหมือนพลังงานเขาเป็นยังไงเขา แน่นอนว่าตำแหน่งที่หนึ่งมันจะหมายถึงในเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ความสุขแต่ว่า <coughs> ตัวเขาเองอ่ะ มันก็จะปรากฏในตำแหน่งที่หนึ่งด้วยว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีแง่คิดมุมมองอะไรยังไงแล้วแบบในบางคนก็บอกว่าอุ๊ยครูเดี๋ยวคราวหน้าพอเปิดสิบใบอีกมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนแต่ว่าไพ่มันเปลี่ยนใบจริงแต่ว่ามันจะมีเค้าโครงเดิมเป็นเพราะว่าครูดูดวงมาครูหัดสังเกตนะในสมัยก่อนอ่ะ เออเคยอ่านตำรานะแล้วเขาก็พูดถึงตรงที่ว่า เออเปิดไพ่มาสิบใบอ่ะมันเป็นพื้นดวงเรา คือตอนนั้นอ่ะคือครูก็แบบเหมือนศึกษามาน้อยในสมัยก่อนนะครูก็ เออครูก็คิดว่าเอ๊ะไพ่มันเปลี่ยนใบไปตลอดนี่นาพอเราดูดวงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราก็สังเกตดวงมาเรื่อยๆก็จะรู้ว่า เวลาเปิดไพ่สิบใบเนี่ยถ้าทุกคนเก็บเก็บแบบเก็บสถิติหรือเก็บดวงลูกค้าไว้อะของครูครูเก็บดวงลูกค้าไว้ไง เป็นเพราะว่า เออมันเหมือนกับว่าจะได้เช็คย้อนหลังได้ว่าเออเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเป็นเพราะว่าเราก็ใช้ดวงลูกค้าเป็นดวงครูในการศึกษาด้วยใช่ไหมคะก็เลยเจอว่า ดวงเนี่ยมันจะไพ่ถึงเปิดสิบใบเปิดสิบใบมาดูดวงทุกๆสามเดือนอย่างเงี้ยไพ่มันจะเปลี่ยนคนทุกคนก็จะมองว่าไพ่เปลี่ยนใบไปตลอดใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะ คล้ายกัน คล้ายกันแต่ต่างกันนิดนึงหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยในวาระแต่ละปีก็อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าได้ไพ่คล้ายกันบางคน ถ้าเป็นคนที่แบบดวงนิ่งๆมากๆไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในลักษณะ character ของคนที่แบบ เป็นคนธาตุดินเยอะพอเราดูไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบเหมือนธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอ่ะเราจะดูออก เป็นเพราะว่าในพื้นดวงของเขาเนี่ยในสิบใบเนี่ยมันจะมองว่าขึ้นอะไรเยอะแล้วใบที่หนึ่งอ่ะมันจะบอกความเป็นตัวตนของเขาแล้วหลังๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้นะคะคือดังนั้นเวลาดูว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไงหรือ ตัวเราเองเป็นคนยังไง ดูจากใบที่หนึ่งก่อนก็ได้นะคะดูจากใบที่หนึ่งก่อนก็ได้แล้วทุกคนบอกว่าแล้วเวลาเปิดสี่ใบอ่ะ เวลาเปิดสี่ใบตำแหน่งที่หนึ่งนั่นก็เป็นตัวเขาเหมือนกันคือหมายถึงคนเราเนี่ยจะมีมุมมองในแต่ละสถานการณ์ในแต่ละเรื่องอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะอย่างบางคนอย่างเงี้ยเขา ครูเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งเป็นผู้ชาย เขาไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของความรัก คือดังนั้นเนี่ยพอดูดวงเรื่องของความรักปุ๊บนะมันจะเห็นว่าเขาคือหน้าไพ่มันจะขึ้นเลยว่าเขาอิกนอเขาไม่ค่อยสนใจอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยทุ่มเต็มที่คือดังนั้นพอเวลาเปิดไพ่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าในตำแหน่งที่หนึ่งของแต่ละคำถามมันก็จะคือนิสัยที่เขามีมุมมองในแต่ละเรื่องอ่านแบบนี้เราก็จะค่อยๆเห็นนะคะมันก็จะค่อยๆร้อยร้อยเรียงเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นความละเอียดของหมอดูแบบหนึ่งที่ว่าเราก็จะดูค่อยๆสังเกตดวงคนไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในมือใหม่ ยังไม่รู้จะอ่านยังไงเนี่ย บอกว่าโอ๊ยสังเกตไม่ไหวเจ็ดสิบแปดใบอะไรอย่างนั้นก็ดูแค่ไพ่ใบแรกก่อน ดูไพ่ใบแรกของแต่ละคำถามก็ได้จัดไว้กว้างๆเป็นเรื่องการเงินการงานความรักหรือถ้ามีความรู้สึกว่ามันยากไปอีก ดูใบแรกเวลาเปิด Celtic Cross อย่างนั้นก็ได้นะคะในการหัดเริ่มต้นหัดอย่างนั้นนะคะแล้วเวลาในเรื่องเกี่ยวกับการไล่ step ในการอ่านไม่รู้ว่าจะเชื่อมโยงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเอ้ยขอโทษค่ะพูดเร็วเดี๋ยวเราไว้มากันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูไม่ได้เข้ามาอาทิตย์นึงแต่ก็ ยังมี feedback เข้ามาหาบางคนก็บอกเออเห็นหายไปอาทิตย์นึงไปไหนไม่สบายหรือเปล่าไม่ได้เป็นอะไรนะคะต้องขอบคุณในความห่วงใยคือแค่เคลียร์งานไม่ทันก็เลยนั่งเคลียร์งานไปนะคะก็เลยไม่ได้มาโพสต์คลิปเลยก็คิดถึงทุกคนนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะแล้วก็ในคำถามอะไรที่ส่งกันมาก็จะทยอยทยอยทำเป็นคลิปให้นะคะสำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์สุดสัปดาห์ใช่ไหมคะก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ